กรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะช่วงระหว่างวันที่3ถึง7พฤษภาคมนี้ค่ะประเทศไทยตอนบนนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีลมแรงค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนว่าในช่วงวันที่ 3-5 พฤษภาคมนะคะจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะประกอบกับในช่วงวันที่ 6-7 พฤษภาคม 2567 ก็จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้เนี่ยพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะคะจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกบางแห่งด้วยรวมถึงบางพื้นที่อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นขอให้ประชาชนค่ะระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองนะคะลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าด้วยนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยให้หลีกเลี่ยงนะคะการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใต้สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณา ขนาดใหญ่ที่อาจจะไม่แข็งแรงนะคะสำหรับเกษตรกรก็ควรจะเตรียมป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะคะรวมถึงอันตรายที่อาจจะเกิดกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะก็ต้องเตือนกันนะคะในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคมนี้ค่ะเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนนะคะ
ครับก็มาลุ้นกันว่าจะตกไหมนะครับจะตกเมื่อไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
เท่าที่ดูพยากรณ์อากาศในอีก7วันข้างหน้านะครับในพื้นที่บึงกาฬของกรมอุตุเขาก็พยากรณ์กันไว้เหมือนกันนะครับก็มีการแจ้งเตือนในเรื่องของฝนนะครับแต่ว่าอย่างในวันนี้ไปจนถึงวันจันทร์หน้านะครับ ก็จะมีฝนเนี่ยในปริมาณที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเยอะสุดเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณวันจันทร์อยู่ที่ 30% ของพื้นที่นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเหตุการณ์อย่างพายุฤดูร้อนเนี่ยบางทีการคาดการณ์อาจ จะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะครับยังไงก็ติดตามวันต่อวันแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับ